แคมปัสนะคะ
สวัสดีครับ
ตลาด
พวกผมจากวิทยาลัยเทคโนโลยีธรรมโกสุราช วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องรถสามล้อพลังงานไฟฟ้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
รวมกว่า 160,000 ล้านบาท
เหตุที่ได้สร้างรถคันนี้ขึ้นมา เพราะพวกผมได้เจอปัญหาทางด้านของเสียง และควันจากท่อไอเสีย ทำให้ สิ่งแวดล้อมมันไม่สมบูรณ์เลยได้สร้างรถคันนี้ขึ้นมาเพื่อลดเสียงจากเครื่องยนต์และลด ปัญหาควันจากท่อไอเสียครับ ต่อไปมาฟัง
ที่จะ
อุปกรณ์ภายในรถกันครับ
ในเชิงพาณิชย์ค่ะแล้วก็
กล่องควบคุม การทำงานแบบเรียลไทม์
การเกษตรอีกด้วย
วิทยุไว้สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานครับ
เราวางแผนค่ะที่
เสียงฉุกเฉิน
distributor แล้วก็
ที่จับโทรศัพท์ไว้ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน
JV
กระเป๋าช่วยเหลือพยาบาลเบื้องต้น
ค่ะ
ถังออกซิเจน
นะคะ
ใช้ช่วยเหลือผู้คนหอบหืด
นะคะไม่ใช่เพียง
ถัง
ทางวัสดุ
ดับเพลิงช่วยเหลือเบื้องต้นครับ
กระทั่งในการ
สายฉีดน้ำ
สิ่งแวดล้อมที่
ไว้ฉีดน้ำ
ให้การ
ต่อไปมาฟังจุดเด่น ของผลงานครับ
เวทีในต่างประเทศเนี่ย
จุดเด่นของผลงานนะครับ
นำเสนอ pitching สั้นกว่านี้เนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ระบบ วงจรแบตเตอรี่แบบไฮบริด
เรื่องเรา น่าสนใจมาก
และชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
มันจะต้องสู้
ส่งระบบแบบเรียลไทม์
ให้คนที่สนใจตั้งแต่5 วินาทีแรก
ระบบมือถือ
อะไรเงี้ย
ผ่าน Wi-Fi
เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่า
ส่งสัญญาณผ่านเว็บแคมแบบ
อาจจะไม่ได้ไกลเท่าไหร่
เรียลไทม์ครับ มีอุปกรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างครบถ้วน
แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย แคลเซียมคาร์บอเนตนาโน
ตามที่ต้องการ
ที่ใช้
ช่วยลดประหยัด
พืช
ค่าใช้จ่ายและ
คือ มันต้องมีตัวอื่นด้วยไหมใช้กับพืช
ช่วยลด สิ่งแวดล้อมด้วยครับ
target อาจจะทดสอบ
ครับเรียนเชิญมาชมได้ที่บูธ NBE 26 ครับ
แมลง
เรื่องรถสามล้อพลังงานไฟฟ้าทางเลือกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
แมกนีเซียม
จากวิทยาลัยเทคโนโลยีเดมโกสุราครับ
ตรงนี้เป็นข้อมูลที่
งานไปถึงวันที่ 9 ครับ ขอบคุณครับ
ธุรกันดารที่ห่างไกล